สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แพรวหัสยาค่ะ
เจโลธนภัทรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวกับเราสองคน เช่นเคยครับ
อยู่ด้วยกันเช่นเคยแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เริ่มเรื่องแรกจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับการเกษตรแบบผสมผสาน การเกษตรแบบผสมผสานนะคะ ก็คือการที่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดร่วมกันเพื่อเกื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะจะพาไปดูความหลากหลายนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้พี่เลี้ยงเคยได้ยินไหมที่ให้ร่มเงาร่มเงากับคนอื่นนะคะ
หมายพี่เลี้ยง ครับ
ไม้ฉลาดอ่ะไม้ปัญญาอ่อน
อ่า เออหมายปัญญาอ่อนนะ
ไม่ได้ว่านะมีไม้แบบนี้จริงๆคือต้องพึ่งพาคนอื่นแล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ได้แป๊บเดียวก็ตายหรืออาจจะเป็นไม้มรดก
<laughs> ครับ อ่า อืม
นะคะ หรือว่าไม้บำนาญอืม
โอ้โห ใช่แล้วครับ ทั้งหมดนี้คือชื่อพันไม้จริงๆนะครับ อยู่ในหลุมเดียวกัน ชื่อหลุมก็คือหลุมพอเพียงนะครับของคุณไพรวันมาศแมนนั่นเอง
อืม
ซึ่งคุณไพรวันเนี่ยเป็นชาวกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ได้ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าหลุมพอเพียงของคุณไพรวันเนี่ยจะเป็นอย่างไร เชิญชมครับ
แนวคิดของหลุมพอเพียงเป็นแนวคิดบริหารจัดการการใช้พื้นที่ น้ำ ปุ๋ย และเวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด ด้วยการปลูกพืชในหนึ่งหลุมให้มีหลากหลายชนิด คำนึงถึงระบบราก ทิศทางของแสง และอายุเก็บเกี่ยว รวมถึงเวลาที่มีการให้ปุ๋ยและน้ำ จะสามารถให้ได้ทุกต้นในคราวเดียวกัน ซึ่งแนวทางในการทำหลุมพอเพียง มีเกษตรกรหลายคนได้นำไปประยุกต์ใช้ในแปลงเกษตรของตัวเอง เช่นเดียวกับคุณไพรวันมาดแม้น เกษตรกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณไพรวันเล่าถึงวิธีการทำหลุมพอเพียงของตัวเองว่า เริ่มจากการเตรียมแปลงก่อน โดยกำหนดพื้นที่ให้ได้ประมาณกว้างและยาวด้านละสองเมตร เมื่อได้พื้นที่ที่ต้องการแล้ว ก็จะดายหญ้าเพื่อนำมากลบใส่ไว้ในแปลง จากนั้นนำน้ำหมักมาราด ซึ่งจะมีทั้งหมดสองชนิด คือจาวปลวก และจุลินทรีย์เง่ากล้วย ผสมน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบ เมื่อราดน้ำหมักแล้วก็จะนำดินมากลบคลุมบนตัวแปลงไว้ และนำฟางมากลบอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นโรยด้วยมูลของวัวปริมาณ ห้า กิโลกรัม ก็จะสามารถปลูกพืชได้ ซึ่งคุณไพรวันได้นำต้นกล้วยมาใช้ในการปลูกเป็นพืชที่อยู่จุดกึ่งกลางของแปลงหลุมพอเพียง เนื่องจากเป็นพืชที่สามารถทนแล้งได้ดี สามารถให้ร่มเงาช่วยเป็นภูมิคุ้มกันให้กับพืชชนิดอื่นในแปลงได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถซับน้ำ ดูดน้ำ เหมือนมีท่อน้ำอยู่ในต้นกล้วย ในการทำหลุมพอเพียง นอกจากจะได้พืชพันธุ์ที่หลากหลาย ยังสร้างคุณประโยชน์มากมายให้กับคุณไพรวันอีกด้วย
มันได้ทำจริงได้ความสบายใจได้ผลผลิตนะครับก็ก็ได้เห็นได้ปฏิบัติ ที่ที่ได้คุ้มค่าจริงๆมันมันเป็นคำสอนด้วยครับต้นไม้มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันการ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับแล้วก็ ได้ ได้มีคนมา มาชมมาเชยอย่างนี้ครับ ก็ดีรู้สึกว่าภูมิใจขึ้นมาหน่อย
สำหรับต้นไม้ที่จะปลูกในหลุมพอเพียงแบ่งเป็น ห้า ประเภทคือ หนึ่ง ไม้พี่เลี้ยง เป็นไม้ที่ให้ร่มเงา เก็บน้ำ เก็บความชื้น เช่น กล้วยน้ำว้า สอง ไม้ฉลาด เป็นไม้ข้ามปี ที่สามารถเอาตัวรอดได้ดี เก็บผลได้นานพอสมควร เช่น ชะอม สาม ไม้ปัญญาอ่อน หรือไม้รายวัน เป็นไม้ล้มลุก ปลูกง่ายตายเร็ว เช่น พริกและมะเขือ สี่ ไม้บำนาญ เป็นไม้ผลยืนต้น ใช้เวลาปลูก สองถึงสี่ ปี แต่เมื่อให้ผลผลิตแล้ว เก็บกิน เก็บขายได้เรื่อยๆ เช่น ขนุนและมะม่วง และ ห้า ไม้มรดก เป็นกลุ่มไม้ใช้สอยอายุยืน ใช้เวลาปลูกนาน เก็บไว้เป็นมรดกให้แก่ลูกหลานได้ เช่น ไม้ประดู่และต้นสักทอง
นี่แหละครับหลุมพอเพียงของคุณไพรวันนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับที่
ค่ะ
สามารถคาดหวังแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนทั้งแบบระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนนะครับแล้วก็สร้างรายได้นะครับให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่นะคะ
อืม
ปรบมือให้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญทำให้แพรวแล้วก็เจโร่ได้รู้จักพันไม้ที่มี
ชื่อแปลกๆเนอะเออใช่
มีกลุ่มชื่อแบบนี้เป็นครั้งแรก แต่ว่า ก็คือมันก็ตอบโจทย์แล้วก็เหมือนกับแต่ละชื่อก็บ่งบอกลักษณะเฉพาะตัวของเขาด้วย
อืม ถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะอ่ะ ไปอยู่กับธรรมชาติกันต่อดีกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจะพาไปเที่ยวแล้วจะพาไปไหว้พระใหญ่ด้วย
อุ้ย
นะคะ จะพาไปไหว้พระใหญ่ค่ะที่วัดเขาช่องชาดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่นี่เนี่ยนอกจากทัศนียภาพที่สวยงามแล้วนะคุณผู้ชม เขาบอกว่ายังเป็นจุดที่เป็นรอยต่อของสองจังหวัด
ครับ
ก็คืออุดรธานีกับหนองบัวด้วย
หนองบัวลำพูใช่ไหมเออชื่อเต็มเต็มชื่อเต็มเต็ม
ถูกต้อง แหมคุณจะหนองมนเหรอ หนองบัวลำพูขออภัยเรียกสั้นนะคะไปติดตามเรื่องราวนี้พร้อมกันค่ะ
<laughs> ครับ
พระพุทธรูปตั้งเด่นตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูง เป็นจุดเด่นสำหรับผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาบนถนนสายอำเภอหนองวอซอถึงอำเภอโนนสังค่ะ สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่ที่นักถ่ายภาพนิยมมาถ่ายภาพทางช้างเผือกในยามค่ำคืนอีกด้วย เพราะตั้งอยู่บนยอดภูเขาทำให้เห็นแสงดาวได้อย่างชัดเจนค่ะ พระใหญ่เขาช่องชาดเป็นพระพุทธรูปตั้งอยู่กลางแจ้งท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม ภายในบริเวณของวัดเขาช่องชาดอำเภอหนองวอซอจังหวัดอุดรธานีในเขตอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอหนองวอซอห่างจากเทศบาลตำบลอูบมุงหกกิโลเมตรค่ะ วัดแห่งนี้เดิมเป็นสำนักสงฆ์มีพระอาจารย์บุญมีฐานะจาโรเจ้าอาวาสได้วางศิลาฤกษ์ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับงบประมาณจากเทศบาลตำบลอูบมุงและเทศบาลหลายแห่งในจังหวัดอุดรธานีรวมถึงแรงศรัทธาของประชาชนหลากหลายร่วมกันก่อสร้างพระใหญ่เขาช่องชาด โดยการสร้างพระใหญ่เขาช่องชาดนี้ใช้งบประมาณราวๆ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ พระใหญ่เขาช่องชาดเป็นพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิค่ะมือของท่านทั้งสองจะวางทับกันบนตักทาสีขาวบนเศียรพระจะไม่เป็นมวยผมแต่จะเป็นคล้ายเปลวไฟ ซึ่งหลวงพ่อสนองกตปุญโญวัดสังฆทานได้กล่าวไว้ว่าที่พระใหญ่มีลักษณะเช่นนี้เพราะคติของคนปั้นที่เปรียบให้แสงสว่างที่เกิดจากเปลวไฟที่อยู่บนยอดเศียรของพระพุทธรูปว่าเปรียบเสมือนปัญญาหรือแสงสว่างดุจปัญญานั่นเองค่ะ ส่วนลำตัวคลุมด้วยผ้าจีวรขนาดใหญ่และมีสัดส่วนที่ลงตัวแสดงให้เห็นถึงความสง่างามทั้งพระพักตร์หรือลำตัวประกอบกับการตั้งอยู่บนฐานเหนือยอดเขายิ่งทำให้องค์พระมีความโดดเด่นสง่างามและเป็นที่เคารพของคนท้องถิ่นที่จะแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากในแต่ละวันค่ะ สำหรับทัศนียภาพของวัดเขาช่องชาดสามารถชมวิวธรรมชาติภายในพื้นที่อำเภอหนองวอซอได้เกือบทั้งหมดค่ะ ส่วนอีกฟากทางด้านทิศตะวันตกสามารถมองเห็นภูเก้าได้อย่างชัดเจนส่วนทางทิศใต้จะมองเห็นเขื่อนอุบลรัตน์ ด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกสามารถมองเห็นทัศนียภาพอันงดงามของเทือกเขาเขียว เรียกได้ว่าไปที่วัดเขาช่องชาดแห่งนี้ก็สามารถรับชมทัศนียภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้นะคะ วัดเขาช่องชาดก็เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวมากค่ะ เพราะว่ามีการแชร์ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมากว่านอกจากไปไหว้พระใหญ่แล้ว
อืม
ยังได้ชมทัศนียภาพสวยๆด้วย เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสอย่าลืมไปท่องเที่ยวกันนะ
นี่ไงคืออยากจะไปเที่ยวสองจังหวัดไงอุดรธานีกับหนองบัวลำพูนะก็ไปที่นี่ได้เลยนะสองจังหวัดทีเดียวในวันเดียว
ค่ะ เออ ใช่ อยากรู้ว่าเส้นแบ่งจังหวัดอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็ไปหนองบัวลำพูอุดรหนองบัวลำพูอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> เออเคยคิดเหมือนกันเคยคิดเหมือนกัน
เออแบบขาสองข้างอยู่แบบเนี้ย
ใช่ถูกต้องนะครับอ่ะช่วงต่อไปครับ
ค่ะ
Happy Time ไปดูเรื่องราวน่ารักน่ารักของของเพื่อนหน่อยดีกว่านะ
ค่ะ
แก๊งหมูแคระ
อ๋อ
เออรอบนี้นะครับเป็นหมูแคระที่มาจากต่างประเทศนะครับในแฟนเพจก็คือ Priscilla the Mini Pig นั่นเองนะครับคือเขาเสนอเรื่องราวความน่ารักนะฮะของหมูแคระห้าตัว
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีเพื่อนด้วยอีกหนึ่งตัว แต่ว่าไม่ใช่หมูนะจะเป็นตัวอะไรไปชมกันครับ
ค่ะ นี่เป็นภาพของเหล่าแก๊งหมูแคระ คุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมคะ มีแกะดำอยู่ในฝูงด้วยนะ สุนัขตัวนี้มีชื่อว่า Pigtail หรือที่แปลว่าหางหมูค่ะ Pigtail เนี่ยชอบมีส่วนร่วมทำกิจกรรมประจำวันของหมูแคระ เจ้าของบอกว่า Pigtail ชอบวิ่งไล่หางของหมูแคระ เลยเป็นที่มาว่าชื่อ Pigtail
อ๋อไล่หางก็เลยเป็น Pigtail นะฮะ
เออ
ไม่ว่าแก๊งหมูแคระจะไปที่ไหนนะครับ Pigtail ก็จะตามไปด้วยทุกที่เลยดูจากในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าสุนัขดูกลมกลืนกับแก๊งหมูอย่างน่าเหลือเชื่อครับโดยเจ้าของเนี่ยชอบจับ Pigtail แล้วก็แก๊งหมูแคระมาแต่งตัวให้เหมือนเหมือนกันตามโอกาสและก็สถานที่ที่ไปครับก็สร้างความน่ารักน่าเอ็นดูครับปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดตามเพจ Facebook นี้กว่า สองแสน คนเลยทีเดียวครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ้าของพา Pigtail และแก๊งหมูไปวิ่งเล่นในฟาร์ม ดูท่าทางมีความสุขมากนะ เจ้าของบอกว่าหมูแคระเหล่านี้ได้ช่วยเจ้าของดูแลสัตว์ตัวอื่นค่ะ ขณะนี้มีสัตว์อยู่ในฟาร์มมากกว่า สามสิบ ตัว ไม่ว่าจะเป็นวัว ลา ม้า หรือว่าหมูตัวอื่นๆ
โดยในแต่ละวันนะครับหมูแคระเหล่านี้ก็จะนั่งรถกอล์ฟตะเวนไปเยี่ยมเพื่อนๆในฟาร์มครับเจ้าของก็แต่งตัวจัดเต็มให้ทุกวันเลยเสื้อผ้าส่วนมากก็จะเน้นที่สีชมพูสีสันสดใสครับที่สำคัญเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่าทุกตัวเนี่ยจะนั่งนิ่งๆบนรถกอล์ฟได้นะครับถ้าเกิดเป็นสัตว์อื่นๆก็อาจจะดิ้นจนตกรถไปแล้วนะครับ
ใช่ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่แก๊งหมูแคระชื่นชอบคือการไปเที่ยวทะเลค่ะ มีการแต่งตัวน่ารักน่ารักเอาใจแฟนคลับด้วยนะ ดูจากสีหน้าเดาได้ว่าคงจะมีความสุขที่ได้วิ่งเล่นริมชายหาดนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ แก๊งหมูแต่งตัวเป็นฉลาม แหวกว่ายหรือว่าวิ่งเล่นอยู่ริมชายหาด ไม่รู้จะกลัวหรือว่าเอ็นดูความน่ารักของหมูฉลามกันดี เอาเป็นว่าเอ็นดูละกัน
เอ็นดูเอ็นดูนะฮะอ่ะเห็นตัวกลมๆแบบนี้แต่ว่าสมาชิกหมูแคระว่ายน้ำกันเก่งมากเลยนะครับดูจากในคลิปเนี่ยหมูฉลามกำลังว่ายน้ำในสระอย่างรวดเร็วนะครับชุดที่ใส่อยู่ก็ดูจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการว่ายน้ำของเขาเลยแหละครับ
นอกจากจะเล่นน้ำตามชายหาดแล้วนะคะ แก๊งหมูแคระเหล่านี้เนี่ยยังเดินขึ้นเขาด้วยนะ แล้วก็มีการสะพายกระเป๋าไว้ด้านหลัง
มีสะพายกระเป๋า
ใช่ ไว้ไว้มีแบบเสบียง เหมือนกับเด็กๆเวลาไปทัศนศึกษาอ้าเดี๋ยวหิวก็หยิบกิน
อ่ะอ่ะอ่ะ น่ารักอ่ะนะครับอยากจะได้มาเลี้ยงสักตัวเนาะ
<laughs> ตอนนี้มีแฟนอยากเลี้ยงเหรอคะ
ใช่
ขอไปเล่นนะ พูดเลยเพราะว่าทางนี้เลี้ยงอะไรไม่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ขอไปเล่น
ได้เลยได้เลย ไม่รอด โอเค
ได้
ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงต่อไปครับไปเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษกันหน่อยดีกว่านะครับถ้าเกิดพูดถึงพุงหรือว่าสะดือเนี่ยเออภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไร
อืม อ่า
เออนะครับเดี๋ยวไปหาคำตอบกันกับคุณครูเจน่าในช่วงนี้ What's Around
Hi guys พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around น้องๆ เคยเป็นไหมคะ หิวจนตาลายต้องไปหาอะไรกินเพื่อเติมพลังให้กับร่างกายของเราค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษในวันนี้ก็คือคำว่า stomach แปลว่าท้องค่ะ ออกเสียง ch ให้ชัดเจนนะคะ stomach โอเค แล้วน้องๆ เคยได้ยินไหมคะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ ภาษาอังกฤษเขาก็มีนะคะ ภาษาอังกฤษคือ an army marches on its stomach โอเค an army ก็คือกองทัพค่ะ marches คำกริยานะคะ marches เติม es เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ marches แปลว่าเดินขบวนนะคะ on บน its ของมัน stomach ก็คือท้องค่ะ โอเค อุ้ยน้องๆ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ท้องของ Teacher เจน่าร้องค่ะ ถ้าท้องร้องนะคะ เราจะใช้คำว่า growl จะพูดว่าท้องของฉันร้อง My stomach is growling โอ้โห หิวค่ะ และถ้าจะพูดนะคะว่าฉันปวดท้องค่ะ ปวดท้องภาษาอังกฤษคือ stomach ache ฉันปวดท้องก็คือ I have a stomach ache โอเค very good ค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ ก็แปลว่าท้องเหมือนกันค่ะ แต่จะใช้ไม่เป็นทางการนักนะคะ และแปลว่าพุงค่ะ ตัวอย่างนะคะ ประโยคเช่น I have a big belly. I have คือฉันมี a big อะไรใหญ่คะ belly belly ในที่นี้ก็คือพุงนั่นเองค่ะ แถมอีกสักหนึ่งคำนะคะ น้องๆ เรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายมาแล้ว เคยสงสัยไหมคะว่าสะดือภาษาอังกฤษคืออะไร เราจะเติมคำว่า button เข้าไปค่ะ Belly button แปลว่าสะดือนะคะ button แปลว่ากระดุม ในที่นี้ก็คือกระดุมของพุงค่ะ น่ารักไหมคะ อีกหนึ่งคำนะคะที่แปลว่าพุงค่ะ ก็คือคำว่า tummy โดยมากนะคะ tummy จะใช้กับพุงของเด็กเราเรียกแบบเอ็นดูนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ท้องก็คือ stomach โอเค ท้องหรือพุงค่ะ belly และพุงของเด็กค่ะ tummy very good พบกับ Teacher Jenna ได้ครั้งหน้าในช่วง Words Around see you next time bye bye.
เราชอบคำนี้นะ เป็นคำที่น่ารักดี แต่บางทีอาจจะลืมไปใช่ไหม
เนาะ ใช่
Belly button
เออ Belly button
แล้วก็ tummy
tummy น่ารักเนาะ
อืม อืมแต่ว่าพอมีแล้วไม่ค่อยน่ารักนะ
ใช่จริงๆ พูดอะน่ารัก แต่ไม่มีจะดีกว่า
ดีกว่า
นะครับ
ค่ะ
<laughs> อ่ะหมดเวลาของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ครับ
รวมถึงชมย้อนหลังแล้วก็รับชมรายการอื่นได้ด้วยนะ ที่ Facebook และ YouTube slash ALTV สี่ รวมถึงติดต่อเราได้ค่ะ ที่ ไลน์ at at ALTV สี่ แล้วก็อีเมล have a newsday at ALTV dot tv ค่ะ
ครับผมวันนี้ผมจะโลกับแล้วนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรเข้าแบบว่าเข้า tummy <laughs> ก็ตอนนี้หิวไง
Tummy ไหนบอกไม่อยากมี tummy
เออนะครับ
Yeah, we'll have to eat something <laughs> ค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ